ตอนนี้เฮียตีก็เร่งให้แคะเร็วขึ้นนิดนึง เพราะกลัวอาการไอจะกลับมา เพราะนอนเนี่ยพอไอแล้วไอไม่หยุดอ่ะ ไอทีเป็น 10-20 นาทีอ่ะ เฮียตีก็กังวลว่าขี้หูยังไม่เอาออกมาไอก่อนจะยุ่ง ส่วนผมเนี่ย ผมพูดจริงๆเลยก็คือ <laughs> มันเร่งไม่ได้ เอาละ ผมแซะออกได้แล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ก็จะแซะไปถึงขอบแก้วหูเลยนะ แล้วก็ขอให้มันเหนียวพอที่ จะหมุนทีเดียวออกทั้งหมดเลย ก็ขึ้นอยู่กับไม้เนี่ยครับ เนี่ยครับ ส้อมตัวเนี้ย เราจะหมุนทีเดียวให้หมดได้ไหม เราหมุนย้อนสอน ทวนเข็มนาฬิกาไหม เอาตามเข็มดีกว่า ใช่ ใช่ไหม ตึงไหม
อืม
ตึงถึงขอบแก้วหูแล้ว โอ้ยตายละ ถึงขอบแก้วหูแล้วท่านผู้ชม อ้ายทำไมวางไงดีเนี่ย โอเค ช้าๆ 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 เจ็บนิดนึง
อืม
โดนละ โดนแก้วหูละ ออกหมด ออกทั้งยวง
อืมหมดเลยไม่มีขาดอืม
ค่อยยังชั่วครับ เป็นเรื่องดีครับ เป็นเรื่องดี เดี๋ยวดูไปขูดเศษเล็กๆน้อยๆก่อน มีไหมข้างใน มีข้างนอกเนี่ยครับ ขูดเศษข้างนอกนี่ออกมา อุ้ยตาย เดี๋ยวขอเวลาขูดเศษข้างนอกแม่ อีกกล้องมันก็ใกล้เครื่องมือ เครื่องมือก็ใกล้กล้อง จะซูมยาวๆภาพมันก็ไม่คมอะครับ ถ้าเครื่องมือใกล้ไปก็โดน กล้องใกล้ไปก็โดนเครื่องมือ โดนมือเนี่ยที่มันทำอะครับ แหมอยากจะทำเบื้องหลังการแคะหูจังเลย เพื่อนๆจะได้เห็น เบื้องหลังการแคะหู นี่ขี้หู เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ที่เหนียวเหนียวก็ส่วนหนึ่งนะครับ อีพวกเนี้ยมันไม่เหนียวนะครับ แต่มันเป็นแผ่นๆแล้วก็กึ่งแฉะกึ่งแห้งไงก็ไม่รู้ ไอ้อันพวกเนี้ยครับ พอมัน โดนความชื้นมันก็จะคันในระดับหนึ่ง แต่มันก็ยังสามารถที่จะ ใช้มือ ใช้เล็บอะไรเกาได้ครับ แต่อีด้านในที่ปั่นเมื่อกี้หมุนออกมา มันทำไม่ได้ ตอนนี้เราจะดึงเอาส่วนที่เหลือออกมานะท่านผู้ชม เห็นกันไหม เนี่ยครับ ก็ไม่ได้น้อยนะเยอะนะครับเนี่ย ที่ไม่ได้เป็นแผ่นติดไปอ่ะ จริงๆบางคนบอกขี้หูสกปรกจริงๆไม่ได้สกปรกนะครับ มันเป็นไขมันเราปกติเนี่ยแหละครับ ไขมันเหมือนอยู่ที่ตามซอกจมูกซอกอะไรเนี่ยครับ ระหว่างจมูกกับแส้แก้มอย่างเงี้ยหรือไขมันที่มันอยู่ที่ผิวเนี่ยครับ แต่พอมันโดนฝุ่นโดนอะไรก็คนก็เลยคิดว่าสกปรก จริงๆคือไขมันที่ร่างกายขับออกมาเนี่ยแหละครับ เพราะว่าไขมันพวกนี้บางทีมันเป็นส่วนเกินอ่ะ แล้วร่างกาย ก็จะกำจัดออกจากกระแสเลือดอะไรประมาณนี้ ส่วนที่มันดูว่าน่าจะสกปรกน่าจะเกิดจาก อีตอนไอ้อะไรวะ มันเป็นเชื้อลงเชื้อราครับแต่นี้ไม่มีแล้วหมดแล้ว เอ้าอีมอไซค์มาพูดอะไรแล้วก็มันก็ไป อะไรของมันอ่ะมันมามันพูดอะไรแล้วเราก็ไม่เห็นหน้ามันพูดแล้วมันพูดอะไรก็ไม่รู้ แล้วมันก็จากไปว่ะ
นี่ไม่ต้องปั่นนานนะ
เริ่มคันแล้วเหรอ
มันเจ็บ
อ๋อ
เพราะมันปั่น
อ๋ออ๋อเมื่อกี้ตอนที่หมุนนี่นั่นน่ะสิ
ใช่
เริ่มมีอาการอักเสบด้านในแล้วครับตอนนี้เราจะเอาน้ำยาออกมาอย่างเดียวแล้วก็ดูดออกมาเลยนะครับ แต่เราจะไม่เน้นนาน เราเอาเน้นแค่ความชื้นออกมาอย่างเดียว ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะมีความสุข แล้วก็ความเพลิดเพลิน ผมเองก็จะพยายามทำเสียงสองให้ได้ตลอดไป ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เหมือนที่ผมเป็นกำลังใจ ให้ทุกคน มีความสุขกันเยอะๆคิดได้คิดดีคิดเป็นก็มีสุขครับคิดดีมีสุขครับ คิดไม่ดีก็มีแต่ทุกข์ใจ คิดเรื่องทุกข์ใจได้ก็ควรคิดเรื่องสุขใจมั่ง บางคนบอกเหมือนเป็นเรื่องเพ้อฝันนี่ผมขอเถียงเลยนะครับ ถ้าเพ้อฝันแล้วมันจะมีความสุขได้อย่างไร ถ้าคิดเรื่องแต่บอกว่ามีเหตุมีผลแล้วเป็นทุกข์ ถ้าบอกว่าเรื่องคิดเป็นเหตุเป็นผลแล้วเป็นเรื่องดีแล้วเป็นทุกข์ใจได้อย่างไร ใช่ไหม ฉะนั้นโอกาสความหวังความฝันความรักความศรัทธาเนี่ย ขอให้มีจิตใจอยู่ในทุกคนเลยนะครับ เราจะได้มีแต่ความสุขกัน ส่วนระหว่างที่เรารอเวลาที่จะประสบความสำเร็จนั้น ก็ขอให้สุขภาพดี เรารอสิ่งที่เราหวังคาดหวังเอาไว้ด้วยใจเป็นสุข ด้วยสุขภาพที่ดีกันดีกว่าครับ อย่ามีความทุกข์แล้วก็สุขภาพไม่ดีกันเลย ตอนนี้จะจิ้มไปด้านในแล้วนะ ปลายสำลี ปลายสำลีจะไปถึงด้านในถึงแก้วหูแล้วครับ ดูดซับน้ำออกมา เราจะพยายามไม่ให้ไปแตะ กับ ผิวหนังเท่าไหร่แล้ว แต่มันก็ต้องแตะครับ พอมันโดนน้ำยามันก็หนักขึ้น เพราะว่าหูเฮียเริ่ม อักเสบแบบมองไม่เห็นกัน ตอนนี้ขอข้างในอีกรอบนึง รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้ว ก็ขอให้แฟนคลับมีความสุขกันทุกๆคน รวมทั้งครอบครัวด้วย แข็งแรงกันทุกๆคน ร่ำรวยกันทุกๆคน ขอให้อย่ามีเหตุเพศภัยอายุยืนยาวกันทุกคนเลย บายบาย เป็นกันทั้งครอบครัวเลยนะครับ แฟนคลับเก่าใหม่อย่าลืมนะครับ ส่งกำลังใจให้ผมบ้าง บายบาย จบแล้วเฮียไอเลย
มันคือมันทำท่าจะไอไงเราต้องคอยระวังนะ
ถ้ามันเป็นแล้วมันต่อเนื่องเลยเหรอ
โอ้โหแม่งยาวเลย
ครึ่งชั่วโมงอยู่ไหม
นี่เราไม่หยุดประมาณนั้นแหละ แล้วน้ำหูน้ำตาไหลเลย
อืม